สวัสดีค่ะ เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา ประเทศจีนได้มีการจัดงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่ ในค่ำคืนของ Weibo Night ที่รวบรวมเหล่าบรรดาคนดังแดนมังกร ที่มีชื่อเสียงและความสามารถไว้ในงานมากที่สุด โดยซีน่าเจ้าของแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่อย่างเว่ยป๋อของประเทศจีน ได้มีการจัดประกาศรางวัลอันทรงเกียรติ ให้กับเหล่าบรรดานักแสดงในวงการบันเทิงจีน ที่งานนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าแต่ละคนไม่มีใครยอมใคร แอดขอพาเพื่อนๆไปส่องลุคสุดปังของตัวแม่แห่งวงการบันเทิงจีน ที่ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนสวยงามมากๆเลยนะคะ สวยจนเว่ยป๋อสั่นสะเทือนกันเลยทีเดียว คนแรกปฏิเสธไม่ได้ว่าเธอขึ้นแท่นนักแสดงชั้นนำของอุตสาหกรรมบันเทิงจีน เธอคือนักแสดงสาวสวยที่ได้ชื่อว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศจีน ตี๋ลี่เร่อปา ที่งานนี้เธอมาในชุดราตรียาวสีเขียวฟูฟ่อง เร่อปาได้เดินทางมาที่งาน Weibo Night เพื่อรับรางวัลอันทรงเกียรติ ได้แก่รางวัลนักแสดงคุณภาพแห่งปี ถ้าเพื่อนๆเป็นคอซีรีส์จีน เพื่อนๆจะต้องคุ้นหน้าคุ้นตาเธอจากบทบาทของซีรีส์ดังแดนมังกร ที่แต่ละเรื่องมียอดวิวหลักพันล้านวิว ปี สองพันยี่สิบสาม เธอมีผลงานให้แฟนๆได้ชมกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์อย่างสืบคดีลับยอดอัยการหญิง และล่าสุดนะคะเพื่อนๆกับซีรีส์ยอดนิยม อันเลอโฉมงามพลิกชะตา ซึ่งพอสตูดิโอได้โพสต์ภาพของเธอลงในเว่ยป๋อ แฟนๆก็ต่างชื่นชมกับความสวยงามของเธอ ในค่ำคืนแห่ง Weibo Night จนขึ้น hot search ทันที คนต่อมานะคะเรียกได้ว่าเธอคือ queen แห่งเว่ยป๋อมาแล้วถึง สาม ครั้งด้วยกันหยางจื่อนักแสดงสาวสวยชื่อดังแดนมังกร ที่มีแฟนคลับเยอะมากๆ เช่นเดียวกันถ้าใครเป็นคอซีรีส์จีน จะต้องรู้จักเธอเป็นอย่างดี กับเจ้าของบทบาทนางเอกสาวเจ้าเสน่ห์ นอกจากเธอจะได้รับรางวัล queen แห่งเว่ยป๋อแล้ว หยางจื่อยังได้รับรางวัลนักแสดงทรงเสน่ห์แห่งปีอีกด้วยปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา เธอฝากผลงานเรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ ซึ่งรับบทเป็นเสี่ยวเหยา ซึ่งแอดได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะทุกคน เป็นซีรีส์ที่สนุกมากๆ และหยางจื่อก็แสดงได้น่ารักมากๆ มีเสน่ห์สุดๆ สมกับได้รับรางวัลนักแสดงทรงเสน่ห์ประจำปี สองพันยี่สิบสาม เลยทีเดียวหยางจื่อมาในชุดสองลุคด้วยกันนะคะเพื่อนๆ โดยชุดสีม่วงเธอขึ้นรับรางวัลควีนแห่งเว่ยป๋อและชุดสีเหลืองเธอขึ้นรับรางวัลนักแสดงทรงเสน่ห์ประจำปี ซึ่งแอดแอบชอบชุดสีเหลืองมากกว่านะทุกคน ชุดสีม่วงก็สวยนะคะ แต่ว่าสีเหลืองเนี่ยจะให้ความน่ารักสดใสมากกว่า นักแสดงสาวคนต่อมาที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้ เพราะเธอมาแรงเกินต้านจริงๆ สำหรับจ้าวลู่ซือ ที่งานนี้เธอได้รับรางวัลนักแสดงยอดนิยมแห่งปี ในปี สองพันยี่สิบสาม จ้าวลู่ซือมีผลงานซีรีส์ยอดนิยม อย่างแอบรักให้เธอรู้ ที่เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์จีนโรแมนติกคอมเมดี้ที่น่ารักมากๆ นอกจากนี้เธอยังแสดงซีรีส์เรื่องแด่ฝันของคลื่นลูกใหม่ Gen Z อีกด้วยนะคะเพื่อนๆ และที่เป็นกระแสฮอตฮิตกันไปทั่วบ้านทั่วเมือง กับซีรีส์แนวเทพเซียนฟอร์มยักษ์อย่างตำนานรักผนึกสวรรค์ ที่ทุกคนต่างอินกับบทบาทภูตวารีที่มีนามว่าอาอิน และเธอยังจุติกลายเป็นหงเพลิงเฟิ่งอินอีกด้วย ซึ่งเป็นซีรีส์ที่สนุกมากๆ ถ้าใครชอบดูซีรีส์แนวเทพเซียนไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง สำหรับแอดผ่านด่านเคราะห์ดูจบเรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับค่ำคืนของเว่ยป๋อไนท์ จ้าวลู่ซือสวยมากๆ เธอมากับชุดราตรียาวสีน้ำเงิน ในการรับรางวัล และชุดที่เดินพรมแดงที่ทางสตูดิโอปล่อยภาพออกมา ก็เป็นที่ชื่นชอบจากแฟนๆ จนได้รับความนิยมจนขึ้นฮอตเสิร์ตหน้าแรกของเว่ยป๋อกันเลยทีเดียว สาวสวยคนต่อมานะคะ เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักเธอ ไป๋ลู่นักแสดงสาวผู้มากด้วยความสามารถ เธอดังเป็นพลุแตกเมื่อแสดงซีรีส์ฟอร์มยักษ์อย่างจันทราอัสดง ที่ฮอตฮิตกันไปทั่วบ้านทั่วเมือง ไป๋ลู่สวยมากๆนะทุกคน ยิ่งปัจจุบันคือออร่าจับยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้นทุกวัน สำหรับงาน Weibo Night เป็นที่ฮือฮาตั้งแต่ทางสตูดิโอของเธอ ปล่อยภาพเดินพรมแดงกับลุคราตรียาวสีครีมสุดน่ารัก เธอได้รับรางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมแห่งปีสำหรับลุคที่สองที่ไป๋ลู่ใส่ขึ้นรับรางวัล เธอสวยมากๆกับลุคชุดราตรียาวสีดำ มีลูกเล่นชายกระโปรงสีแดง เป็นอะไรที่เข้ากับเธอมากๆ และความเป็นที่นิยมของเธอทำเอาเว่ยป๋อสั่นสะเทือนไม่น้อย เมื่อชื่อของเธอขึ้นฮอตเสิร์ตหน้าหลักเช่นเดียวกัน มาถึงนักแสดงสาวสวยอีกหนึ่งคนที่ทำให้เว่ยป๋อสั่นสะเทือน ในค่ำคืนแห่ง Weibo Night นั่นคือหยางมี่ นักแสดงสาวชื่อดังแดนมังกร ที่งานนี้เธอขึ้นฮอตเสิร์ตทันที กับลุคการแต่งกายของเธอ ที่ทำให้เธอดูเด็กลงไปกว่า สิบ ปี ชุดนี้ได้แรงบันดาลใจจากรูปภาพของเด็กพิเศษ ที่ได้รับความช่วยเหลือจากนักแสดงสาว เธอเป็นทูตของโครงการเพื่อเด็กพิเศษอีกด้วย หยางมี่ได้รับรางวัลนักแสดงที่ช่วยการกุศล เป็นนางฟ้าของเด็กพิเศษ ซึ่งงานนี้บอกได้เลยว่าลุคนี้ของหยางมี่ทำให้เธอขึ้นฮอตเสิร์ตหน้าหลักของเว่ยป๋อ กับหัวข้อหยางมี่เด็กลง สิบ ปีในงาน Weibo Night ส่วนอีกลุคที่ทางสตูดิโอปล่อยภาพออกมา เธอก็ยังคงเป็นตัวแม่เช่นเดิม กับลีลาการถ่ายภาพของเธอที่สง่างามมากๆ ประดุจนางพญาผู้ทรงอิทธิพล สาวสวยคนต่อมานะคะ อวี่ซูซิน ศิษย์ลิซ่าจากรายการ Youth with You ซีซั่นสอง ที่งานนี้ซูซินได้รับรางวัลอันทรงเกียรติในค่ำคืนแห่ง Weibo Night ด้วย กับรางวัลนักแสดงยอดนิยมแห่งปี ซูซินมาในชุดราตรียาวสีเข้มเว้าเอวสูง นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆทางสตูดิโอ ได้ปล่อยภาพเดินพรมแดงของเธอ กับลุคสุดน่ารักกระโปรงยาวฟูฟ่อง เสื้อคว้านลึกถึงอก ทรงผมปล่อยยาว ซึ่งแอดเนี่ยชอบชุดเดินพรมแดงมากกว่านะทุกคน ชุดรับรางวัลก็สวยนะคะ แต่ว่าชุดนี้เนี่ยจะดูแบบน่ารักน่ารักมากกว่า ก็เรียกได้ว่าสวยสะเทือนเว่ยป๋อกันทุกคนเลยนะคะ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ